เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับขณะเราขับรถอยู่นะครับมีไฟสีแดงรูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมานะครับมันเกิดจากอะไรอันตรายหรือเปล่าและเราจะขับรถต่อไปได้หรือไม่วันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็มฮอนด้ากับช่องศูนย์เล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
You can get some.
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ผมได้มาจากประสบการณ์การทำงานของผมนะครับอยู่ที่ศูนย์บริการถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับด้านล่างคลิปนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าตัวไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ขณะขับรถนะครับมันคืออะไรถูกต้องแล้วครับไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ขณะขับรถเกิดจากระบบผลิตกระแสไฟและจ่ายกระแสไฟให้กับเครื่องยนต์ทำงานผิดปกตินะครับถ้าขณะเราขับรถแล้วมันโชว์ขึ้นมาไม่แนะนำให้ขับต่อนะครับจอดครับแนะนำจอดสถานเดียวเลยนะครับเพื่อทำการตรวจเช็คแก้ไขและตรวจสอบนะครับเพราะว่าเราฝืนขับต่อนะครับระบบไฟชาร์จหรือจ่ายไฟมันจะไม่จ่ายไฟให้กับเครื่องยนต์นะครับฉะนั้นเครื่องยนต์ก็จะไม่สามารถทำงานได้สมบูรณ์นะครับเครื่องยนต์จะดับครับอันตรายมากถ้าเครื่องยนต์ดับระหว่างเราขับรถนะครับผมในส่วนของเจ้า ไดชาร์จหรือระบบไฟที่ผมว่านะครับวันนี้นะครับคอยติดตามกันในคลิปนะครับผมมีวิธีการตรวจเช็คว่าไฟเราชาร์จปกติหรือผิดปกติหรือไม่นะครับด้วยตัวเราเองนะครับโดยไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรก็สามารถเช็คได้นะครับว่าไฟชาร์จของรถเราปกติหรือเปล่าติดตามกันในคลิปนะครับผมและเราจะรู้ได้ไงครับว่าขณะขับรถอะไรเสียวันนี้ผมมีขั้นตอนการตรวจเช็คง่ายๆเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับทั้งหมด3วิธีนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับวิธีที่1นะครับในกรณีที่เราขับรถแล้วไฟแบตเตอรี่มันโชว์นะครับให้ไปเช็คเบื้องต้นเลยก็คือสายพานไดชาร์จนะครับหลายท่านนะครับมองข้ามสายพานไดชาร์จนะครับเปิดฝากระโปรงมาตรวจสอบนะครับว่าสายพานมันหย่อนหรือเปล่าหรือฉีกขาดหรือหลุดนะครับก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ไดชาร์จมันทำงานไม่เต็มที่นะครับหมุนไม่ได้รอบของเขากระแสไฟที่ผลิตมามันก็จะทำให้จ่ายไปยังเครื่องยนต์และแบตเตอรี่น้อยไฟแบตเตอรี่มันจึงโชว์นะครับถ้าเราตรวจสอบแล้วนะครับสายพานมันหย่อนหรือขาดก็ทำการปรับตั้งแก้ไขนะครับระบบไฟชาร์จก็จะกลับมาใช้ได้ปกติแน่นอนครับอย่างที่2นะครับให้เราไปตรวจสอบในส่วนของชุดสายไฟในห้องเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กที่ตูดไดชาร์จเซ็นเซอร์ที่ไดชาร์จรวมถึง ขั้วแบตเตอรี่นะครับว่าหลวมคลอนหรือเปล่าและหลายๆ ครั้งนะครับที่เราเจอน้องหนูครับถูกต้องแล้วครับหนูกัดสายไฟในห้องเครื่องรวมถึงสายไฟระบบไดชาร์จนะครับผมทำให้ไฟมันโชว์ที่เรือนไมล์ถ้าเราตรวจสอบเจอปัญหาก็ทำการแก้ไขครับส่วนน้องขั้นตอนที่3นะครับในการตรวจเช็คเกี่ยวกับไฟแบตเตอรี่โชว์ก็คือ ไดชาร์จครับถูกต้องแล้วครับไดชาร์จคือหัวใจสำคัญนะครับแล้วเพื่อนๆหลายคนถามนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าไดชาร์จเราเสียง่ายๆครับสามารถเช็คด้วยตัวเองได้นะครับโอเคสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องมือ ก็เช็คได้และเพื่อนๆสำหรับที่มีมิเตอร์ที่บ้านมีเครื่องมือนะครับก็เช็คได้รูปมิเตอร์ผมให้ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูในรูปนะครับว่าถ้ามีมิเตอร์ก็ใช้มิเตอร์เช็คแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีเช็คนะครับโอเคมาดูวิธีเช็คไดชาร์จว่ามันชาร์จปกติหรือเปล่าวิธีที่1สำหรับไม่มีเครื่องมือนะครับง่ายๆครับเพื่อนๆสตาร์ทเครื่อง ให้เครื่องยนต์มันติดรอบเดินเบานะครับเสร็จแล้วถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกเลยครับ1ขั้ว ทิ้งไว้ครับ แล้วดูว่าเครื่องยนต์เราเนี่ยมันดับหรือเปล่าถ้าเครื่องยนต์ไม่ดับหมายความว่าระบบไฟชาร์จปกติครับไม่เสียแต่ถ้าเราถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกนะครับเครื่องยนต์เดินเบาไปสักพักหนึ่งแล้วดับครับถูกต้องครับไอ้นั้นคือระบบไฟชาร์จของเพื่อนๆมีปัญหาครับหมายความว่าไดไม่ชาร์จนะครับไดสตาร์ทผิดปกติทำการแก้ไขได้เลยนะครับในส่วนของวิธีที่2นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีมิเตอร์นะครับผมขึ้นรูปนะครับมิเตอร์ตัวนี้อยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถเช็คได้นะครับขั้นตอนแรกก็คือ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับเปิดฝากระโปรงหน้าและเอามิเตอร์ไปจิ้มที่แบตเตอรี่นะครับแล้วอ่านค่าโวลต์นะครับปกติถ้ารถไม่ได้สตาร์ทเครื่องแบตเตอรี่ดีๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก12 โวลต์กว่าๆนะครับและทีนี้ถ้ามันได้12 โวลต์กว่าๆเพื่อนๆจำไว้นะครับว่า12 โวลต์กว่าๆนะครับขณะรถที่ยังไม่ติดนะครับทีนี้เพื่อนๆก็ลองมาสตาร์ทเครื่องครับ ให้เครื่องยนต์ติดรอบเดินเบานะครับไม่ต้องเร่งเครื่องเสร็จแล้วเอามิเตอร์ไปวัดใหม่ครับถ้าไปวัดที่แบตเตอรี่แล้วมันขึ้นอยู่ที่13หรือ14โวลต์ก็คือมากกว่า12โวลต์นะครับถือว่าปกติครับไฟมันชาร์จนะครับเมื่อไหร่ที่เครื่องติดไฟชาร์จแบตเตอรี่ก็จะมีค่าโวลต์อยู่ประมาณ13ถึง14โวลต์อันนี้ถือว่าปกติแต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องแล้วแล้วเราไปวัดที่แบตเตอรี่นะครับ ยังได้12โวลต์อยู่นะครับเท่ากับตอนที่เราไม่สตาร์ทเครื่องหมายความว่าระบบชาร์จผิดปกติครับเป็นไงครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเช็คด้วยตัวเองนะครับว่าระบบไดชาร์จผิดปกติหรือเปล่านะครับลองไปทำกันดูนะครับหลังจากเรารู้แล้วว่าไดชาร์จเราผิดปกตินะครับก็ เข้าอู่หรือศูนย์นะครับหรือร้านไดชาร์จนะครับเพื่อทำการซ่อมเปลี่ยนนะครับโดยปกติทั่วไปก็จะเป็นพวกแปลงถ่านพวกไดโอดนะครับพวกอุปกรณ์ด้านในต่างๆเราไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวให้ช่างเขาทำการเปลี่ยนและแก้ไขเองนะครับถ้าเป็นพวกแปลงถ่านอะไรก็ไม่กี่ร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับสาระที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับระบบไฟชาร์จของเครื่องยนต์นะครับในกรณีที่ไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับลองเพื่อนๆไปตรวจเช็คและทำตามได้เลยนะครับในกรณีที่เพื่อนๆเจออาการแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ